วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงศิลปะวัฒนธรรมที่มีความสำคัญยิ่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตั้งอยู่ในตำบลเวียง อำเภอไชยา เจดีย์สง่างามองค์นี้คือสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุที่เดินทางผ่านกาลเวลามากกว่า 1,400 ปีแล้ว ด้วยความสำคัญในฐานะที่เป็นศูนย์กลางความรุ่งเรืองของพุทธศาสนา และเป็นแหล่งศึกษาวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารยธรรมศรีวิชัยในคาบสมุทรตอนใต้ของไทย วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารจึงเป็นอีกหนึ่ง Soft Power ที่สะท้อนความคิดความเชื่อของชาวใต้นับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันได้เป็นอย่างดี หัวใจสำคัญของพระอารามหลวงชั้นเอกแห่งนี้ ก็คือองค์พระบรมธาตุรูปแบบสถาปัตยกรรมศรีวิชัย สร้างตามลัทธิมหายานที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทย และจากหลักฐานทางสถาปัตยกรรมที่ปรากฏ พบว่าองค์เจดีย์ผ่านการบูรณะมาหลายครั้งในหลายยุค ส่วนยอดนั้นได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนำต้นแบบมาจากพระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช บริเวณรอบองค์เจดีย์ถูกล้อมไว้อีกชั้นด้วยวิหารคดที่มีพระพุทธรูปสกุลช่างไชยาอันเก่าแก่นับร้อยองค์ประดิษฐานอยู่ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือพระพุทธรูปกลางแจ้งข้างพระวิหาร พระพุทธรูป3องค์นี้สร้างด้วยศิลาแลง ด้วยขนาดที่ใหญ่โตและพุทธลักษณะที่ปรากฏสะท้อนศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายอย่างชัดเจน เสน่ห์ของศิลปะหลายยุคที่ซ้อนทับอยู่ในสถานที่เดียวกันนี้ ส่งให้วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารเป็นสถานที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่มิอาจประเมินได้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงมีแนวคิดและจัดตั้งกองทุนเพื่อการวิจัยและขับเคลื่อนวัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารสู่การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เพื่อให้มวลมนุษยชาติสามารถมาสัมผัสและศึกษาวิวัฒนาการของสถานที่อันเป็นสมบัติล้ำค่าของโลกร่วมกัน